ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่เข้าสู่ภพเรือนใดจะกระตุ้นเรื่องราวนั้นๆให้โดดเด่นขึ้นมานะคะสำหรับรอบนี้เข้าสู่ภพเรือนใดของชาวตุลแถมยังไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดช่วง 15 ตุลาคมถึง 14 พฤศจิกายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามนะคะหากสนใจเรื่องการพยากรณ์ดวงแบบไทยๆสำหรับในข้อแรกนะคะดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวตุลนะคะเป็นความหมายเชิงบวกสำหรับภพเรือนนี้นะคะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้าความเจริญบางอย่างของชาวตุลนะเช่นช่วงนี้หยิบจับทำสิ่งใดนะคะมีแนวโน้มเรื่องของความคืบหน้าความเพิ่มพูนงอกงามต่างๆนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุกระตุ้นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นะประเภทเช่นไอเดียความคิดนะคะดังนั้นในช่วงดังกล่าวก็จะเป็นช่วงที่ชาวตุลจะมีไอเดียมากใช้เรื่องของการสร้างสรรค์ออกแบบนะคะหรือสิ่งที่เป็นเชิงการใช้องค์ความรู้ต่างๆนะเรียกว่าเป็นจังหวะการหาเงินหากินนะคะจากการลงทุนน้อยได้มากนะเช่นเรื่องของการใช้ความคิดการออกแบบหรือเป็นช่วงที่กิจกรรมของชาวตุลนะคะไม่ว่าเชิงการงานการค้นคว้าการริเริ่มก็ถือว่ามีจังหวะคืบหน้าไปนะคะเป็นภพเรือนความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะถือว่าในช่วงนี้จะมีความโดดเด่นเชิงผู้สนับสนุนนะคะเป็นช่วงที่เรื่องของเพื่อนเรื่องสังคมก็มามีบทบาทกับชาวตุลนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะจะถูกกระตุ้นด้วยความหมายของดาวพระเกตุก็คือเรื่องความกว้างขวางเชิงสังคมนะคะบางท่านมีคนรู้จักมากขึ้นนะในแวดวงการงาน หรือเป็นความหมายเชิงพี่ๆน้องๆได้นะคะช่วงนี้ก็ถือว่าชาวตุลจะมีความใกล้ชิดหรือเกี่ยวข้องกับพี่น้องมากขึ้นนะบางครั้งเป็นเรื่องการส่งเสียการมีภาระต่อกันนะคะหรือชาวตุลก็จะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องครอบครัวเยอะขึ้นได้นะคะสำหรับเรื่องต่อมานะคะกระตุ้นเรื่องราวเดินทางด้วยนะเนื่องจากดาวพระเกตุก็ไปกระตุ้นในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะเป็นจังหวะที่การงานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะหรือเป็นช่วงที่การเดินทาง อาจเกิดขึ้นได้ในช่วง 19 กรกฎาคมถึง 13 กันยายนนะโดยเฉพาะโปรเจกต์โครงการท่องเที่ยวนะคะการได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงทิวทัศน์นะส่งผลให้เกิดความแปลกใหม่เชิงความคิด ชีวิตเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมนะคะเนื่องจากดาวนี้ก็จะทำให้ชาวตุลนะคะพบเจอกับสิ่งเจริญหูเจริญตามากขึ้นนะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงสภาพแวดล้อมได้นะคะ สำหรับดาวหลายดวงนะคะก็ไปรวมอยู่ในภพสุภะด้วยรวมทั้งดาวประจำตัวนะคะในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะถือว่าภพเรือนนี้จะทำให้ชาวตุลมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะจากที่ผ่านมานะคะรู้สึกว่ามันเหงาๆไปนะกับเรื่องการงานการค้าหรือชีวิตไม่มีทิศทางนะคะในช่วงกรกฎาคมครึ่งหลังนะหลายดวงไปอยู่ในภพสุภะนะคะดังนั้นเป็นจังหวะความคืบหน้าก้าวหน้าอยู่ๆก็มีโอกาสนะคะหรือเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเป็นเรื่องราวของบุตรหลานบริวารนะคะซึ่งความก้าวหน้าก็อาจจะมาจากเรื่องนี้ได้เช่นกันนะเช่นถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะมีการเปลี่ยนแปลงปรับระดับทางการเรียนการงานของบุตรหลานนะทำให้ชาวตุลก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะซึ่งทำให้เรามีความหวังมีแรงมีกำลังใจในการหาเงินต่อนะคะสำหรับในข้อถัดไปนะคะก็เป็นเรื่องราวภพเรือนที่สัมพันธ์กับเรื่องความคิดนะก็คือเรื่องของไอเดียความคิดอย่างที่บอกแต่ก็จะกระตุ้นเรื่องของความฝันด้วยนะช่วงนี้จะเป็นได้ที่โชคดีของชาวตุลนะคะมาจากเรื่องความฝันการตีความจินตนาการนะเรียกว่าเป็นช่วงเวลากรกฎาคมถึง13กันยานะคะที่หากมีฝันแปลกๆหรือฝันบอกเหตุเรื่องของลางสังหรณ์ความคิดต่างๆที่มันแวบเข้ามาบางครั้งก็เป็นที่มาของโชคลาภแบบไม่มีที่มาที่ไปนะคะเป็นช่วงที่กระตุ้นเรื่องความคิดนะดังนั้นชาวตุลบางท่านจะมีลักษณะคิดมากก็ได้บางทีอยู่ๆคิดถึงอนาคตนะคะคิดถึงเรื่องอดีตก็ได้หรือว่าคิดฟุ้งซ่านควบคุมได้ยากนะเรียกว่าถ้าเราใช้ไปในเชิงถูกต้องสร้างสรรค์นะคะมันก็ถือว่าเป็นผลดีนะแต่เอาไปใช้ในเชิงคิดมากคิดเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เราเครียดๆได้เหมือนกันนะดังนั้นเป็นจังหวะการฝึกจิตฝึกใจนะคะสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็ต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด หากรู้สึกว่าวิตกกังวลเยอะคิดมากนะคะพยายามหากิจกรรมทำเพราะช่วงนี้ดาวหลายดวงอยู่ในภพเรือนความเจริญนะคะบางทีเป็นเรื่องความสนใจงานอดิเรกสิ่งที่เราทดลองทำกลับเกิดผลเกินคาดนะโดยเฉพาะช่วง19กรกฎาคมไปนะคะที่ดาวก็จะเริ่มเกี่ยวข้องกับภพสุภะของชาวตุลมากขึ้นนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวหลายดวงนะคะไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสช่วงนี้นะถือว่าดาวพฤหัสของชาวตุลนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องอริด้วยอริคือภาระแบกรับความเหน็ดเหนื่อยการแข่งขันคู่แข่งนะถือว่าช่วงนี้นะคะดาวพระเกียรติก็ไปกระตุ้นความหมายเชิงนี้ได้อย่างไรก็ตามมันไปเกี่ยวข้องกับความเจริญดังนั้นชาวตุลจะมีแนวโน้มช่วงดังกล่าวนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องความก้าวหน้าด้วยเช่นเรามีเป้าหมายทางการงานการค้าก็ทำให้เราต้องแอคทีฟตัวตนและมีดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะทำให้เหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่บางท่านอยู่ในจังหวะการสอบการแข่งขันการพิจารณาคัดเลือกนะเรียกว่าเป็นช่วงที่จะต้องผลักดันตนเองให้ก่อเกิดความสามารถนะคะเรียกว่าเหนื่อยขึ้นนะแต่ก็มีความหวังและเป้าหมายที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องเงินทองนะคะก็ท้ายๆเดือนเป็นมหาจักรด้วยในภพวินาศนะคะความเจริญก้าวหน้าของชาวตุลช่วงนี้กระตุ้นทั้งเรื่องความคิดไอเดียความก้าวหน้าเรื่องลูกหลานบริวารและกระตุ้นเรื่องเงินด้วยนะเรียกว่าความก้าวหน้าหลายๆสิ่งของชาวตุลช่วงนี้มักจะไปพร้อมๆกับเรื่องภาระการเงินนะยิ่งก้าวหน้ามากลูกหลานเติบโต ค่าใช้จ่ายก็น่าจะมากขึ้นด้วยนะคะเป็นความก้าวหน้าเชิงความคิดไอเดียบางครั้งก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายรายเดือนรายปีที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนะก็มีลักษณะนี้ได้เรียกว่าชาวตุลนะคะมีทั้งเรื่องการลงทุนการใช้เงินความก้าวหน้าและภาระแบกรับนะคะ กระตุ้นเรื่องราวของดาวพฤหัสนะคะก็คือเรื่องการเรียนการศึกษาทำให้ชาวตุลมีความเกี่ยวข้องกับการส่งเสียเลี้ยงดูโดยเฉพาะค่าเล่าเรียนนะในช่วงดังกล่าวได้นะไม่ว่าจะเป็นภาระรับส่งนะคะดูแลเอาใจใส่นะหรือชีวิตเกี่ยวข้องกับแวดวงการเรียนการสอนในช่วงนี้ได้เช่นกันนะคะเรียกว่าดาวไปกระตุ้นนะให้ชาวตุลก็จะเกี่ยวข้องกับ ภารกิจเชิงการศึกษาการเรียนการสอนไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะคะสำหรับดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนใดก็กระตุ้นเรื่องราวนั้นๆให้โดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาวตุลนะคะเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแต่ก็จะไปกระตุ้นความหมายของดาวพฤหัสในเชิงอริส่วนหนึ่งด้วยนะคะดังนั้นเรื่องราวเหนื่อยๆนะคะความแอคทีฟความบุกบั่นฝ่าฟันการมีเป้าหมายช่วงนี้ก็ถือว่าอาจเป็นช่วงที่ชาวตุลกำลังมีเป้าหมายในใจนะคะก็พยายามไปให้ถึงความสำเร็จที่หวังไว้นะคะกระตุ้นโชคการเงินได้เนื่องจากอยู่ตรงกันข้ามนะคะบางทีก็จะมีการเงินจากทางไกลนะคะจังหวะเพิ่มพูนทางการเงินก็มีได้นะโดยส่วนใหญ่มักมาจากเรื่องเพื่อนพี่น้องสังคมนะคะที่เกื้อหนุนแบบคาดไม่ถึงบางท่านนะคะชีวิตเปลี่ยนการทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มทีมมากขึ้นนะจากเดิมที่ทำอะไรตัวคนเดียวช่วงนี้อาจจะต้องออกสู่วงกว้างนะคะไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มงานทีมประสานงานเยอะขึ้นได้เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มใหม่ๆเรียกว่าเป็นช่วงความก้าวหน้าของชาวตุลเชิงนี้ได้นะคะสำหรับดาวพระเกตกระตุ้นทั้งเรื่องเชิงบวกและเชิงลบสำหรับชาวตุลนะคะเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่มาพร้อมกับความสำเร็จนะคะนอกจากนี้ในช่วงท้ายๆเดือนนะคะก็ถือว่ามีดาวมหาจักรถึง2ดวงเรื่องราวต่างๆของชาวตุลช่วงนี้ถือว่าแอคทีฟเข้มข้นมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าของบุตรหลานก็มาอย่างไวนะคะในขณะเดียวกันการรับจ่ายก็รวดเร็วด้วยเช่นกันขออวยพรให้ชาวตุลนะคะได้รับโชคดีจากดาวพระเกตดาวที่เกิดขึ้นจากบุญเก่านะคะที่เราทำไว้มาหนุนนำขอให้มีโชคดีนะคะก่อเกิดความก้าวหน้าเจริญแบบคาดไม่ถึงกับเรื่องราวต่างๆที่ชาวตุลหมายมั่นปั้นมือนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ